สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องที่รักในการเฮ็ดเกษตรทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมสิพาพี่น้องเฮาเข้ามาเบิ่งมันนะครับ พวงเพชรนะครับ อายุปีได้ปีประมาณ 2 เดือนนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมว่าจะไว้เอาพันธุ์นะครับ ผมว่าจะบ่ตัดนะครับ บ่รื้อนะครับ ที่นี่แปลงของอันลุงผมนะครับ ทางข้าง เพิ่นเน่านะครับ มันเพิ่นเน่าหลายพี่น้อง บัดทีนี้เพิ่นก็เลยจ่งต้นไว้นะครับ เพิ่นบ่เอานะครับ เพิ่นบ่ปลูกนะครับ ปีนี้ ปีหน้าเพิ่นบ่ปลูก บัดทีนี้แปลงนี้ผมว่าจะไว้เอาพันธุ์นะครับ บัดทีนี้แปลงนั้นมันหลายแล้วครับ ผมเลยตัดสินใจเอาขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ไถ มันปีนี้นะครับ ถือว่าหลุบนะครับ ของผมหลุบ อันนี้พวงเพชรพี่น้อง อายุปี 2 เดือน หัวงาม งามคักครับเนี่ย เป็นโพนนะครับ หม่องนี้เป็นโพนที่ผมปลูกใส่ หม่องผมจ่งไว้เอาพันธุ์ งัดบ่ขึ้นนะครับ ได้เอาบักจกนำนะครับ หัวหม่องนี้งามตลอดนะครับ 3 ปีนะครับพี่น้อง ซ้ำหม่องนี้ 3 ปี หัวยังได้คือเก่านะครับ ช่วงฝนหม่องหนึ่งนะ ผมบ่งัด ผมบ่งัด คันแม่นผมงัดไปนี่ก็จะง่ายกว่านี้นะครับ เพราะว่าผมจ่งไว้เอาพันธุ์ หัวดีนะพวงเพชร พวงเพชรนี่ซ้ำแปลงนี่ 3 ปี ยังคือเก่านะครับพี่น้อง ยังหัวดีคือเก่านะครับ หัวดี อัตราการให้หัวก็ดี หัวงามคือเก่านะครับ ประมาณตั้งแต่หม่องเวิ้งนี่นะครับ เวิ้งน้อยๆนี่ อย่างต่ำต้องมี 400-500 กิโลนะครับ เพราะว่าปีกายผมเอาแต่เวิ้งน้อยๆนะครับ บ่ถึงงานนะครับ ได้ตันกว่านะครับ เกือบตัน 5 ปีนี้ผมจ่งไว้งานเดียวนะพี่น้องนะ หม่องเอานะครับ หม่องแห้งๆนี่ เอาพันธุ์นะ บ่รู้ว่าจะถึงตันบ่นะครับ เนี่ย เพราะว่าปีนี้ผมเอามันบ่ได้นะครับ เพราะว่าผมปลูกแล้วผมแทกใส่ปุ๋ยเทื่อเดียว ผมจบเลยนะครับ เพราะผม ถึงผมเอาหญ้าบ่ได้นะพี่น้อง หญ้าเต็มเลยปีนี้ครับ ดีแต่ว่าหม่องโพนนี่มันได้นะครับ มันได้ซุปี ดินโพนแล้วมันแก่นนะครับนะ คนช่วงนี้ หัวงามนะพี่น้อง เทิงราคาช่วงกันยาตุลานี่มันบ่เป็นใจนะครับ คนก็เลยใจถอดดอกหลายนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ย ของลุงกับของน้าผมนะ ทางนี้ก็เซาเบิดนะครับ แต่ว่าผมยังคิดว่าบ่อยากเซานะครับ เพราะว่าผมสิเอาพันธุ์มันไว้นะครับ ผมว่าสิเอาพันธุ์พวงเพชรมาลงแปลงนี้คือเก่านะครับ เนี่ย แปลงนี้ไว้นะครับ เพราะว่าปีหน้าคันราคาบ่ดี แต่ว่าก็ยังพันธุ์ก็ยังดีนะครับ เพราะว่าคันเราปล่อยถิ่มกัน คันปีหน้าราคาดีนะครับ มันจั่งค่อย มันสิหาพันธุ์ยากนะครับ เพราะว่าโขงเขตนี้เพิ่นก็เซาปลูกเบิดนะ แต่ผมก็ยังอยากปลูกนะครับ เพราะว่าผมเสียดายพันธุ์มัน ช่วงกันยาตุลาผักขมแก่นะครับ แก่ช่วงกันยาที่แรกนะ ได้บาทหนึ่งนะครับ ที่แรก 90 ตังค์นะพี่น้อง 90 ตังค์นี่คนใจถอดออกเบิดนะครับ เทิงปีนี้นะ เทิงปีนี้ฝนเร่งนะครับ มันเน่าหลายเนี่ย ของผมเนี่ยข้างใต้นะ 2 ไร่นะบ่ได้เลยครับ เน่าเบิด ปีที่แล้วนะ ของผม 2 ไร่นะ ได้ 8 ตันนะครับ ถืกไร่ละ 4 ตัน ปีนี้บ่ได้หยังเลยนะครับ บ่ได้หยังเลย เน่าถิ่มเบิด เบิ่งพี่น้อง งามนะครับเนี่ย มันอยู่ซื่อนี่งามพุ้นนะ หัวใสสะอาดนะ แป้งบ่ต้องพูดถึงเลยนะครับพี่น้อง แป้งนี่เต็มเปี้ย แต่ว่าทางผมเนี่ย มีแต่ขายมันรวมนะครับ เขาเจ้าบ่มาวัดแป้งนะครับ คันวัดแป้งนี่ผมว่าบ่ต่ำกว่าเลย 3 บาทสบายเลยพี่น้องนะ เบิ่งครับ เนาะ ส่ำขวดเหล้าขวดใหญ่เลยนะครับนะ ช่วงนี้ราคามันก็อยู่ 2 บาทนะครับ 2 บาท 2 บาท 10 ก็ยังถือว่าบ่ขี้ร้ายนะครับ บ่ขี้ร้ายเลย แต่ว่าคันต่ำไป แต่ว่าช่วงนี้สิบ่ต่ำนะครับ ราคามันสิมีแต่ดีดขึ้น เพราะว่ามันเบิดนะครับ ช่วงนี้มันเบิด มีแต่สิขึ้นไปเรื่อย ช่วงเฮาสิขายพุ้นพี่น้อง กันยาตุลานะครับ เพิ่นลงคัก โอ้ย ผมก็ใจออกคือกันละ 80 ตังค์ 90 ตังค์ ขึ้นมาบาทหนึ่ง ขายมันห้าหกรถยังบ่ได้อิหยังคืนอยู่มื้อนี้นะครับ คัน 2 บาทก็ไคนะครับพี่น้อง คันบ่หลุด 2 บาทนี่อยู่ได้สบายนะครับ คันหลุดต่ำกว่า 2 บาทนี่อยู่ยาก ค่าไถ ค่าน้ำมัน ค่าปุ๋ย ค่ายก โอ้ แทบบ่ได้นะครับ นี่ขายปีนี้ของผมเนี่ยยังบ่คืนทุนพอดีนะครับนะ บ่ได้หยังเลยนะ นี่แหละครับ คนเลยออกหลายนะครับ ใจถอดหลาย เพราะราคามันบ่ได้ คันอย่างอยู่ 2 บาทอย่างต่ำเฮาก็ยังเหลือนะครับ คันต่ำกว่า 2 บาทบ่เหลือหยังเลย ค่าแรงก็บ่ได้นะครับ คิดแล้วค่าปุ๋ยค่าไถ มาหักค่าแรงเจ้าของนี่บ่ได้หยังเลย บ่ได้หยังเลยก็จักสิเฮ็ดหยังแล้วเนาะ คนก็เลยถอดหลายครับใจ เรื่องราคาบ่ดี ของผมก็นี่แหละครับ ของผมก็ว่าสิเอาลงไว้นะครับ พอได้พันธุ์นะครับ ราคาเป็นบ่เป็นใจบ่เป็นใจก็เอาพันธุ์ไว้ก่อนละพี่น้องนะครับ หัวก็งามดีนะครับ ชื่อโพนนี่ ช่วงของผมช่วงทางข้างมันก็บ่ได้นะครับ บน ปีกายได้นะครับ ปีกายได้เป็นรถสองรถ ปีนี้ก็บ่ได้ ทางใต้นั้นเน่าถิ่มเบิด ปีนี้มันเน่าหลายนะครับ อยู่ลานของมันนั่น ของมันลูกไร่เขาก็เน่าเบิดนะครับ มันเขาก็เน่าเบิด ทางสางไปเว้า ที่แรกว่าผมว่าสิไปเอาพันธุ์มันลงมาปลูก เขาก็ใจถอดคือกันนะ เพราะว่าราคามันบ่ดี เขาก็ยกเลิก เขาก็เซาไป ผมก็คิดว่าสิเอาตั้งแต่พันธุ์นี้ไว้นะครับ พันธุ์พวงเพชรไว้ พอได้ มียามเจ้าของอยากปลูกนะครับ เพราะว่าปีนี้ผมก็จะบ่ปลูกลงไปเบิดนะครับ ทางใต้บ่ได้แล้วเนาะ ปีหน้าทั้งฝนสิดีส่ำปีนี้อีก คันฝนดีส่ำปีนี้ก็ต้องเอาออก พฤษภามิถุนานี่คือเอาออกเลยนะครับ คันบ่เอาออกนี่เน่า เน่าคือปีนี้ นี่แหละของผมทางใต้มีแต่รุ่นนี้เลยพี่น้องเนี่ย มีแต่รุ่นนี้แหละ เน่าถิ่มเบิดครับ บ่ได้หยังเลย ปีกายได้ไร่ละ 4 ตัน ปีนี้ถืกไร่ละ 2 ตัน พี่น้องเกษตรกรผู้เพิ่นบ่ถิ่มก็ยังหลายนะครับ ผู้เพิ่นยังปลูกตลอด ผู้เพิ่นอยู่ได้เพิ่นก็ยังปลูกนะครับ ผู้เฮาปลูกแล้วคืนทุนบ่อยู่ทุนนี่ก็หลุบนี่เขาเจ้าก็บ่อยากอันนี้นะครับ แต่ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรเฮาสู้กันต่อไปนะครับ ดีบ่ดีก็ไคกว่าปล่อยพื้นที่ว่างไว้นะครับ เฮาเฮ็ดไปคืนทุนก็ยังดีกว่า เดี๋ยวราคาดีดขึ้นนะครับ ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรเฮาสู้ๆไปนำกันก็แล้วกันครับ เอา ท้ายนี้บ่มีหยังหลายนะครับ ก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ผมนำแน่ก็แล้วกันเด้อครับ ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ